เอาละครับวันนี้เรามาเจาะลึกBroadcom หรือ AVGO กันแบบเน้น ๆ เลยนะฮะ จากข้อมูลที่เราได้มาทั้งเรื่องธุรกิจกลยุทธ์ แล้วก็มุมมองทางเทคนิค เป้าหมายเราก็คือกลั่นเอาเฉพาะส่วนที่สำคัญที่สุดออกมาให้เห็นภาพชัด ๆ ไปเลยว่า อะไรมันขับเคลื่อนบริษัทนี้อยู่กันแน่ จุดที่ผมว่าน่าสนใจมาก ๆ ตั้งแต่แรกเลยนะ คือหลายคนอาจจะยังติดภาพ Broadcom ว่าเป็นแค่บริษัททำชิป แต่จริง ๆ แล้วอาวุธสำคัญอีกอย่างของเขาเลย คือธุรกิจซอฟต์แวร์ที่แบบว่ามันมหึมามาก คือตอนนี้สร้างรายได้เกือบครึ่งหนึ่งของทั้งหมดแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลยค่ะ
ถ้าเริ่มจากแกนหลักเดิมๆเกิมก็คือการออกแบบแล้วก็ผลิตชิป ชิปคุณภาพสูงมากๆสำหรับตลาดเฉพาะทางที่แบบต้องการประสิทธิภาพสูงสุด เช่น พวกศูนย์ข้อมูลระบบเครือข่ายบรอดแบนด์หรือว่าอุปกรณ์ปลายสายต่างๆ นะครับ แต่ที่กำลังมาแรงมากๆเลย แล้วก็น่าจับตาสุดๆ ตอนนี้ก็คือการพัฒนาชิป AI ครับ แต่เป็น AI แบบสั่งทำพิเศษที่เรียกว่า ASIC อะครับ Application Specific Integrated Circuits อันนี้ทำให้กับลูกค้ารายใหญ่มากๆ อย่างGoogle Meta Amazon พวกนี้เลย
อ๋อค่ะ
ข้อดีคือมันช่วยลดต้นทุนให้ลูกค้าได้เยอะเลยนะ ถ้าเทียบกับการไปใช้ GPU ทั่วไป
ใช่ค่ะ เพราะมันออกแบบมาเฉพาะงานของเขาเลย ประสิทธิภาพต่อวัตต์มันก็จะดีกว่า
ครับผม ทีนี้กลับมาที่เรื่องซอฟต์แวร์ที่เกริ่นไปตอนแรก การที่เขาไปซื้อกิจการใหญ่ ๆ มาอย่าง CA Technologies แล้วก็โดยเฉพาะดีลล่าสุดเลย VMware โอ้โห มูลค่ามหาศาลมาก
ค่ะ 69,000 ล้านดอลลาร์เลยนะคะ
ใช่ครับ ทำให้ตอนนี้ธุรกิจซอฟต์แวร์โครงสร้างพื้นฐานเนี่ยกลายเป็นเสาหลักอีกข้างหนึ่งเลย สร้างรายได้ประจำหรือ recurring revenue สูงถึง 42%
อืม อันนี้สำคัญมากเลยค่ะ
ซึ่งมันสำคัญมากเพราะมันสร้างความมั่นคง แล้วก็ช่วยให้คาดการณ์รายได้ได้ดีกว่า ดีกว่าธุรกิจฮาร์ดแวร์ที่อาจจะผันผวนตามรอบอุตสาหกรรมบ้าง
ใช่ค่ะ คือการมีรายได้ประจำจากซอฟต์แวร์เนี่ย มันช่วยให้ธุรกิจโดยรวมมั่นคงขึ้นเยอะจริง ๆ แล้วการซื้อ VMware มาเนี่ย มันไม่ใช่แค่เพิ่มตัวเลขรายได้นะคะ แต่มันทำให้ Broadcom แบบเข้าถึงลูกค้าองค์กรขนาดใหญ่ได้ครบวงจรมากขึ้น คือขายได้ตั้งแต่ฮาร์ดแวร์เครือข่าย ไปจนถึงซอฟต์แวร์จัดการระบบโครงสร้างพื้นฐานแล้วก็คลาวด์เลยค่ะ
โอ้โห เรียกว่าครบวงจรจริง ๆ นะครับ คือเป็นโซลูชันที่สมบูรณ์ขึ้นมาก ๆ แล้วในมุมมองตลาดล่ะครับ หรือว่าทางเทคนิคเขาตอบรับเรื่องราวเหล่านี้ยังไงบ้างครับตอนนี้
เป็นคำถามที่ดีค่ะ ถ้าเรามาดูภาพทางเทคนิคนะกลางเดือนกรกฎาคม 2025 นะคะ ภาพรวมยังดูค่อนข้างดีอยู่ค่ะ สัญญาณจากเครื่องมือหลาย ๆ ตัว อย่างเช่นพวกเส้นค่าเฉลี่ย moving averages ที่ช่วยบอกแนวโน้ม หรือว่า MACD ที่วัดโมเมนตัมเนี่ย ส่วนใหญ่ยังให้สัญญาณเชิงบวกอยู่
อือฮึ
ซึ่งมันก็สอดคล้องกับที่นักวิเคราะห์หลาย ๆ คนยังแนะนำซื้อหรือ outperform นะคะ เพราะเขาก็ค่อนข้างคาดหวังการเติบโตจากฝั่ง AI เป็นหลักเลย
ครับผม
อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ต้องจับตาดูโซนราคาสำคัญสำคัญเหมือนกันค่ะ คือแนวต้านตอนนี้ดูเหมือนจะอยู่แถวแถว 277 ถึง 281 ดอลลาร์ ส่วนแนวรับสำคัญนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 260 ถึง 270 ดอลลาร์ค่ะ
อืม
ที่น่าสนใจคือตัว RSI ค่ะ Indicator ที่วัดความร้อนแรงของการซื้อขาย ตอนนี้อยู่ที่ราวๆ 64.5 ก็ถือว่ายังเป็นกลางๆนะคะ ยังไม่ถึงกับร้อนแรงหรือ Overbought ชัดเจนขนาดนั้น
แสดงว่าถึงแม้แนวโน้มโดยรวมจะดูดี แต่ก็ยังมีความไม่แน่นอนอยู่ หรืออาจจะมีการย่อตัวลงมาทดสอบแนวรับได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังประกาศงบ Q2 ที่ผ่านมา ราคาหุ้นก็มีการปรับฐานลงมาเหมือนกันนะคะ ถ้าหากว่าหลุดแนวรับสำคัญอย่าง250 ดอลลาร์ลงไปเนี่ย ก็อาจจะมีแรงขายกดดันเพิ่มเข้ามาได้อีก
ครับ
ดังนั้นการติดตามข่าวสาร โดยเฉพาะความคืบหน้าของธุรกิจ AI แล้วก็ผลประกอบการไตรมาสถัดไป ยังคงเป็นเรื่องสำคัญมากๆค่ะ
โอเคครับ สรุปแล้วจุดแข็งของ Broadcom ก็คือการผสมผสานธุรกิจ ทั้งชิปประสิทธิภาพสูง โดยเฉพาะ AI ASIC ที่เป็นเหมือนดาวเด่นด้านการเติบโตตอนนี้ เข้ากับธุรกิจซอฟต์แวร์โครงสร้างพื้นฐานที่สร้างรายได้ค่อนข้างมั่นคง ซึ่งการรวม VMware เข้ามาก็ยิ่งเสริมความแข็งแกร่งตรงนี้เข้าไปอีก
ใช่เลยค่ะ ราคาหุ้นปัจจุบันอาจจะสะท้อนความคาดหวังที่ดีๆ ไปพอสมควรแล้วเหมือนกันนะคะ การเคลื่อนไหวของราคาในช่วงแนวรับแนวต้านที่ว่ามาเนี้ยก็น่าจับตามากว่าจะสามารถผ่านขึ้นไปต่อได้ หรือว่าจะต้องพักฐานก่อน
ครับผม นั่นก็คือภาพรวมสำคัญสำคัญของ Broadcom นะครับ จากข้อมูลที่เราเจาะลึกกันวันนี้ ทั้งจุดแข็งโอกาส และก็ปัจจัยที่ต้องจับตาดูกัน แล้วมีประเด็นไหนที่เราควรจะเก็บไปคิดต่อ หรือว่ามีข้อคิดปิดท้ายสำหรับ Broadcom ในระยะยาวไหมครับ
มีประเด็นหนึ่งที่น่าขบคิดต่อนะคะ คือในเมื่อธุรกิจ AI ASIC ที่เราคาดหวังกันว่าจะเติบโตสูงมากเนี่ย มันต้องพึ่งพาลูกค้ารายใหญ่มากๆ แค่ไม่กี่ราย ที่เราเรียกว่า Hyperscalers อะค่ะ
อ๋อครับ พวกบริษัทคลาวด์ยักษ์ใหญ่
ใช่ค่ะ พวกนั้นเลย คำถามคือมันจะก่อให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าความเสี่ยงจากการกระจุกตัวหรือ concentration risk มากน้อยแค่ไหนในระยะยาว โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าวันหนึ่งลูกค้ารายใหญ่เหล่านี้
อืม
ตัดสินใจหันไปพัฒนาชิปใช้เองมากขึ้นอย่างจริงจัง
อ่า อันนี้น่าคิดครับ
ค่ะ นี่เป็นคำถามสำคัญที่ต้องพิจารณาเมื่อเรามองภาพอนาคตของ Broadcom ในระยะยาวเลยค่ะ